สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ถนนสุขุมวิทนะครับ ตรงหน้าห้างไบเทคนะครับไบเทคบางนา สถานีรถไฟฟ้า บางนานะครับ มุ่งหน้าไปสำโรงนะครับ ไปสำโรงสมุทรปราการ จะไปเลี้ยวเข้าถนนเทพารักษ์นะ ไปส่งงานที่เทพารักษ์นะครับ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
ก็ขับแก๊ปนะครับวันนี้ วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 19 นะครับ กรกฎาคม 2568 ด้านซ้ายจะเป็นถนนลาซานนะครับซอยลาซาน แยกลาซานนะครับสถานีแบริ่ง รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับสายสุขุมวิท สายนี้ก็ไปถึงเคหะ บางปู
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
ไฟแดงเยอะนะครับถนนสุขุมวิทเนี่ย นับจากนู้นละมา จากเพลินจิตนะครับมาอโศกมา พร้อมพงษ์ อาลี ทองหล่อนะครับเอกมัย พระโขนง อ่อนนุชนะครับอุดมสุขโอ้ไฟแดงเยอะแยะไปหมดนะ จุดกลับรถก็เยอะนะ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ จากนั้นเลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจรที่สอง
นี่คือ สมุทรปราการนะครับ ถนนสุขุมวิท ด้านหลังจะเป็นแยกบางนานะมาจากสี่แยกบางนา ก็นำมาฝากนะครับพี่น้อง ผู้ใดที่เคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับสมุทรปราการ <coughs> สมุทรปราการสำโรงนะครับ สำโรงนะ เมื่อก่อนนี้ก็เคยมาเที่ยวนะครับอิมพีเรียล เวิลด์สำโรง ตอนที่เขาสร้างใหม่ๆโน่นนะ หลายสิบปีแล้ว เคยไปเที่ยวเมืองโบราณนะครับ ครั้งเดียวครั้งหนึ่ง นานมาแล้วนะ แล้วก็เคยทำงานก่อสร้างถนนสุขุมวิทนะแถวบางปู แถว แถวเดียวกับ สถานที่ตากอากาศบางปูนั่นแหละ สมัยก่อนก็ทำงานก่อสร้างนะครับ สร้างถนน ตรงไปก็สำโรงปากน้ำนะครับ บางปู เทพารักษ์ สำโรงใต้นะครับไปปู่เจ้าสมิงพรายก็ได้นะ นี่รถเริ่มติดนะครับวันนี้วันเสาร์นะ เทศบาลสำโรงเหนือนะครับตรงนี้ สมุทรปราการ ข้างหน้าจะเป็นตลาดนะครับเป็นตลาดสำโรงเหนือ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 700 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทพารักษ์
นี่ด้านขวานี่เป็นตลาดนะครับ ตลาดสดหรือตลาดอะไร ตลาดขายของนะ ขายเสื้อผ้าขาย เป็นตลาดขายเสื้อผ้านะครับ ตลาดธรรมโรจน์พินิจนะ ด้านขวาก็จะเป็นห้างอิมพีเรียลนะครับอิมพีเรียล เวิลด์นะครับ ในนั้นก็จะมีบิ๊กซีนะ ข้างในนี่ก็ยังมีร้านค้ามีคนเข้าไปเที่ยวเยอะอยู่นะ ข้างนอกก็จะดูโทรมๆหน่อยนะครับห้างอิมพีเรียล
อีก 400 เมตรให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
ด้านซ้ายนะครับเป็นตลาดนะ ซ้ายขวานี่ ตลาดสำโรงเซ็นเตอร์ตลาดสดตลาด นี่ตรงด้านซ้ายนี่ก็ตลาดสดนะ ตรงไปก็ปู่เจ้านะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็ปากน้ำ
อีก 200 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้านะครับมี สายสีเหลืองนะมาเชื่อมกับสายสีเขียว สายสุขุมวิทนะ สายสีเหลืองนี่มาจากทางศรีนครินทร์ลาดพร้าวศรีนครินทร์นะครับ นี่นะครับสถานีสำโรง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 4 กิโลเมตร จากนั้นกลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนเทพารักษ์
อันนี้เป็นถนนเทพารักษ์นะครับ ตรงไปก็ศรีนครินทร์บางพลี บางปูนะครับ นี่เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตรงเกาะกลางนี่ปลูกต้นไม้นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยได้ เขาไม่ค่อยมาตัดหญ้าแต่งต้นไม้นะครับ ดูรกๆนะ ตรงเกาะกลางนะ ก็จะไปกลับรถนะครับ
200เมตรกลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนเทพารักษ์
กลับรถทางขวาแล้วก็มาเลี้ยวเข้าซอยนี้
อีก 90 เมตร กลับรถทางขวา
ศรีนครินทร์นะครับบางปู แพรกษาก็ตรงไปนะ บางพลี นั่นแหละ
อีก 100 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เทพารักษ์ 20
จะไปเลี้ยวเข้าซอยเทพารักษ์ 20 นะครับ ไปส่ง ส่งของนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้โทรหาก่อนนะครับก่อนที่จะถึง นะครับคลิปนี้ก็จะจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 300 เมตร
สวัสดีครับ
จากนั้นใกล้ถึง
เทพารักษ์ซอย20
อีก 80 เมตร ใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
น่าจะเป็นตรงนี้นะมั้ง นะ โรงงาน ใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ
ถึงจุดหมายแล้ว
40ตรงนี้หรือเปล่าวะ ประตูโรงงาน อ๋อโน่นโน่นโน่นเจอแล้ว ได้งานใหม่อีกแล้วนะครับไปไหนก็ไม่รู้นะ อีกหนึ่งงาน เดี๋ยวดูก่อน
จะถึงใน 4 นาทีเวลา 02:38 PM เส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
ไปส่งที่ไหน บางมดโอ้แถวบ้านพอดีเลย
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ บนถนนเทพารักษ์
ครับก็ออกมาจากซอยเทพารักษ์20นะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตร จากนั้นกลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบน
ก็ได้งานอีกหนึ่งงานแล้วนะครับ200กว่าบาทนะ
อีก 200 เมตร กลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบน เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ
218บาทนะครับ
จากนั้นอีก 50 เมตรให้กลับรถทางขวา
ไปที่บางมดนะ
อีก 90 เมตร กลับรถทางขวา
ถูกใจเลยนะครับได้งานเที่ยวนี้ไปบางมด แถวบ้านเลยนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก
ก็ไปถนนเทพารักษ์ต่อนะครับ
เมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายหักศอก
ถนนเทพารักษ์นะครับ ไปรับของนะ ไปรับยาและวัคซีนนะครับ ร้านตี รัต ยาสัตว์นะ แจ้งว่ามารับยา ของคุณนิเวศนะครับ ก็ดูกันต่อนะครับ ถ่ายไปให้พี่น้องดู จนกว่าแบตจะหมดนะครับแบตใกล้จะหมดแล้ว ลูกค้าส่งข้อความมา
มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้บนถนนเทพารักษ์อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายหักศอกจากนั้นเลี้ยวขวา
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก 90 เมตรเลี้ยวซ้ายหักศอก
อ๋อ อยู่ในนี้นี่เองนะครับ บิ๊กซี
เลี้ยวขวา อีก 80 เมตรเลี้ยวซ้ายจากนั้นใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
พลี ทีรัต แลน แอนิมอลทีรัตแลนแอนิมอล เราต้องดูก่อนว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับ
อีก 200 เมตร กลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนเทพารักษ์
ไปต่อนะครับก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับถนนเทพารักษ์ ก็มากลับรถที่จุดเดิมอีกแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปกลับไปทางสำโรง
อีก 90 เมตร
ไป
กลับรถทางขวา
สำโรงแล้วก็จะไปเลี้ยวเข้าปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ไปขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษก ไปลงสุขสวัสดิ์นะ ค่าผ่านทาง20 บาทนะ ในนี้เขาบอกไว้อย่างนั้นนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ถนนหนทาง สมุทรปราการนะครับ ถือว่าเป็นเมืองที่ ขับขี่รถนี่
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนเทพารักษ์อีก
อันตรายพอสมควรนะครับถนนในสมุทรปราการเนี่ย
2 กิโลเมตร
มีข่าวอุบัติเหตุนะครับ เยอะเลยนะ เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีข่าวเหมือนกันอยู่ถนนแพร่กษานะครับ ขี่มอไซค์ ไปเฉี่ยวชนกับรถ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ผู้หญิงนะ อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ เสียชีวิต นะครับ จากเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถนนเทพารักษ์นะครับ ภาพก็มืดๆหน่อยนะครับ มันตอนนี้เหมือนกับ ฝนกำลังจะตกนะ ได้รับงานเที่ยวที่3นะครับ ไปที่บางมดนะ ไปแถวพระราม2นะ ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ บางมด จอมทองนะ ก็มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ หาภาษาไทยนี่ยากมากนะครับเวลารับงานนี้ เราต้องสะกดเอานะครับต้องใช้ความสามารถพิเศษหน่อยหนึ่ง อ่านได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบกับ
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ
ถนน ชื่อถนนนะ
จากนั้นเลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจรที่สอง
คลินิกรักษาสัตว์ สุขนิเวศ
ตรงไปเรื่อยๆ
สัตวแพทย์นะครับ
อีก 400 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท
ถนนสุขสวัสดิ์ บางมดจอมทองนะครับ
อีก 200 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
ได้แบงค์50ใหม่ๆมา1แบงค์กะว่าจะเอาไว้หยอดกระปุกนะครับ เหลืออยู่แบงค์เดียว ทอนมาจากค่าทางด่วนเที่ยวที่แล้วนะ กะว่าจะเอาไว้หยอดกระปุกนะ
อีก 100 เมตรให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
เดี๋ยวก็ต้องมาจ่ายอีกนะครับ มีอยู่แบงค์เดียว เลี้ยวซ้ายเข้าสุขุมวิทนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 1 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรให้ขับตรงไปเรื่อยๆ
ทีแรกนึกว่าจะไปเส้น ปู่เจ้านะครับไม่ได้ไปนะครับนี่เขาไม่ได้พาไปตรงนี้นะ จริงๆมันไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ไปขึ้นสะพาน ไปขึ้นสะพานภูมิพลนะไปลงสุขสวัสดิ์ นี่เขาจะพาเราไปขึ้นทางด่วน
เมื่อถึงสัญญาณไฟจราจรแรกขับตรงไปเรื่อยๆ
กาญจนาภิเษก
จากนั้นอีก 700 เมตร
ไปลงสุขสวัสดิ์นะ
ให้เลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ
ทางนี้ก็มุ่งหน้าไปปากน้ำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วน กาญจนาภิเษกนะครับ ขึ้นจากด่านปากน้ำนะครับ จะไปลง สุขสวัสดิ์นะ ค่าผ่านทาง 20 บาทนะครับ ตะกี้วิดีโอก็ขาดตอนไปนะครับแบตเตอรี่หมด เสียบไม่ทันนะ ก็จะลงตรงปู่เจ้าสมิงพรายนะครับพระราม 3ไปสะพานภูมิพลเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้ขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าจะขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกนี่ต้องไปลงบางขุนเทียน
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายออกจากทางด่วนค่ะ
พระราม 2 นะ เดี๋ยวจะออกตรงนี้นะครับไปลงสุขสวัสดิ์ ปู่เจ้าสมิงพรายพระราม 3นะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 100 เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่ทางเชื่อมต่อถนนราชดำริ 84 3 มุ่งหน้าไปทางถนนสุขสวัสดิ์
ก็เป็นสะพานที่สูงนะครับสะพานกาญจนาภิเษก ก็บรรยากาศถนนหนทางนะครับ ถ่ายมาให้พี่น้องดู ภาพก็อาจจะขาดตอนไปบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายตั้งแต่ถนนสุขุมวิทแยกบางนานะครับ ไบเทคบางนาไป สำโรงสมุทรปราการเทพารักษ์นะครับแล้วก็ ออกมา
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ขึ้น ทางด่วนนะครับมาออกตรงนี้นะครับ ปู่เจ้าสมิงพราย 20 บาทนะครับ
อีก 400 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่ทางเชื่อมต่อถนนราชดำริ 84 พรรษามุ่งหน้าไปทางถนนสุขสวัสดิ์
อันนี้คือด่าน ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับจ่ายเงินตอนออกนะ20 บาท ไปต่อเลยนะครับ